คุณแม่หลังคลอดควรจะคุมกำเนิดแบบไหนดีถึงจะปลอดภัยแล้วก็ไม่ตั้งครรภ์ต่อ เดี๋ยววันนี้เราไปฟังกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กเช่นเคยนำความรู้ดีๆนะคะ มาฝากสำหรับคุณแม่ แล้วก็เป็นคุณแม่หลังคลอดด้วย เป็นคุณแม่ที่ยังไม่ทำหมันด้วย เพราะว่าวันนี้จะพูดถึงเรื่องของการคุมกำเนิดแบบชั่วคราว ซึ่งถ้าคุณแม่หลังคลอดนะคะ ไม่มีการคุมกำเนิด หรือว่าไม่มาตรวจหลังคลอด โอกาสที่คุณแม่จะมีการตั้งครรภ์ซ้ำตั้งครรภ์ติดติดกันเนี่ยสูงมากๆเลย เพราะฉะนั้นวันนี้โค้ชนะคะจะแนะนำวิธีการคุมกำเนิดที่เหมาะสำหรับคุณแม่หลังคลอด แล้วก็ความเสี่ยงหรือว่าโอกาสการตั้งครรภ์ในการคุมกำเนิดแต่ละอย่างเนี่ยมีโอกาสมากน้อยแค่ไหนสำหรับคุณแม่ที่ไม่ทำหมันนะคะ ถ้าคุณแม่ท่านไหนที่ทำหมันแล้วก็ถือว่าเป็นการคุมกำเนิดแบบถาวรนะคะ อาจจะแบบดีไม่ต้องมีฮอร์โมนหรือว่าสิ่งแปลกปลอมเข้าไปในร่างกายเราทำเสร็จแล้วก็สบายนะคะ ไม่ต้องมากินยาคุมทุกวันหรือฉีดยาคุมทุก1เดือน3เดือน หรือว่าใส่ห่วงสังเกตว่าห่วงยังอยู่หรือไม่อยู่นะคะ หรือว่าต้องใส่ถุงยางอนามัยกลัวพลาดกลัวท้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณแม่ไม่ต้องการมีบุตรอีกแล้ว แนะนำว่าทำหมันดีที่สุดนะคะ จะเป็นการที่จะลดฮอร์โมนต่างๆเข้าร่างกายเรา ลดสิ่งแปลกปลอมเข้าร่างกายเราด้วย ไม่มีผลเสียต่อสุขภาพ บางคนคิดว่าการทำหมันจะทำให้ฮอร์โมนหรือว่าความรู้สึกทางเพศเปลี่ยนแปลงไป อันนี้เป็นความเข้าใจที่ไม่ถูกต้องนะคะ ดีที่สุดค่ะ ถ้าไม่ต้องการมีบุตรอีกคนต่อไป แนะนำว่าทำหมันเลย ซึ่งเป็นการคุมกำเนิดแบบถาวรที่อยากแนะนำคุณแม่ทำอย่างยิ่งเลย ทำหมันแล้วถามว่าทำงานหนักได้เหมือนเดิมไหมนะคะ ถ้าคุณแม่พักฟื้นดูแลตัวเองเสร็จแล้วนะคะ ช่วงประมาณเดือนครึ่งก็สามารถปฏิบัติงานหรือปฏิบัติกิจวัตรประจำวันของเราได้เหมือนเดิมปกตินะคะ ซึ่งก็เป็นความเข้าใจที่ผิดเหมือนกันว่าทำหมันแล้วทำงานหนักไม่ได้ ทำหมันแล้วความรู้สึกทางเพศเปลี่ยนแปลงไป อันนี้ไม่เป็นความจริงนะคะคราวนี้เรามาฟังกันนะคะสำหรับคุณแม่ที่ต้องการคุมกำเนิดแบบชั่วคราวไว้ก่อน เพราะว่ายังจะต้องการมีลูกอีกอยู่ แต่ยังไม่ต้องการให้ติดติดกัน ให้เว้นให้พักก่อน ให้หายเหนื่อยก่อน มดลูกได้พักฟื้นก่อน เราจะมีการคุมกำเนิดแบบไหนบ้าง อันที่หนึ่งนะคะก็คือยาเม็ดคุมกำเนิดนะคะสำหรับคุณแม่ที่ให้นมลูกนะคะ ถ้าคุณแม่ท่านไหนให้นมลูกก็สามารถเลือกการคุมกำเนิดแบบรับประทานได้ แต่เน้นนะคะว่ายาคุมกำเนิดนั้นต้องไม่มีผลกับน้ำนม ซึ่งยาคุมกำเนิดที่คุณแม่ควรจะใช้สำหรับใครเลือกวิธีการรับประทานนะคะ โดยทั่วไปก็จะมี 3 ยี่ห้อที่สำรวจตามท้องตลาดมาให้ ยี่ห้อที่1นะคะก็คือเดลิตอน ยี่ห้อที่2ก็คือ เอ็กลูตอน ยี่ห้อที่ 3 ก็คือซีลาเซตซึ่ง 3 ยี่ห้อนี้คุณแม่ที่ให้นมลูกสามารถรับประทานได้นะคะ การทานยาคุมก็ต้องทานทุกวันทานเวลาเดิมๆ เพราะว่าการรับประทานยาคุมก็มีข้อดีข้อเสียนะคะ ก็คือมีอาการคลื่นไส้อาเจียนน้ำหนักอาจจะมากขึ้น หรือว่าช่วงแรกที่รับประทานมีเลือดออกกระปิดกระปอย คราวนี้โอกาสสำหรับการตั้งครรภ์นะคะ ก็จะประมาณ 4% ต่อ 1 ปี พูดง่ายๆคือประมาณ 1 ปีเนี่ย คุณแม่มีโอกาสตั้งครรภ์จากการรับประทานยาคุมกำเนิดเนี่ยประมาณ 4 คน นะคะ ใน 100 คนนะใน 1 ปี โอกาสการตั้งครรภ์ประมาณ 4 คน ทำไมถึงคุณแม่ถึงมีการตั้งครรภ์ เพราะว่าคุณแม่เป็นไงคะ อาจจะมีการลืม กินไม่ต่อเนื่อง กินไม่ตรงเวลา ไม่กินเวลาเดิมๆ สิ่งเหล่านี้แหละค่ะ ก็เลยทำให้คุณแม่มีโอกาสที่รับประทานยาคุมกำเนิดแล้วมีการตั้งครรภ์เกิดขึ้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าคุณแม่หลังคลอดท่านไหนที่เลือกวิธีการคุมกำเนิดชนิดรับประทาน จะต้องดูเวลานะคะ ตรงเวลาแล้วก็ต่อเนื่อง ไม่งั้นคุณแม่มีโอกาสที่จะตั้งครรภ์ได้ อันที่2ค่ะก็คือยาฉีดคุมกำเนิด ซึ่งมีทั้ง 1 เดือนและก็ 3 เดือน ยาคุมกำเนิดทั้ง 1 เดือนและ 3 เดือนไม่มีผลกับน้ำนมนะคะ คุณแม่เลือกวิธีฉีดได้เลย ซึ่งอาจจะมีอาการข้างเคียงคือเป็นไงคะ อาจจะมีน้ำหนักมากขึ้น หน้าเข้าฝ้า อาจจะมีเลือดออกกระปิดกระปอยในช่วงแรก และต่อไปอาจจะไม่มีเลือดออกหรือว่าไม่เป็นประจำเดือนนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณแม่ไม่ไปฉีดยาคุมตามนัดนะคะ ควรจะไปฉีดไม่เกิน 2 สัปดาห์ หากเกิน 2 สัปดาห์ไปแล้ว คุณแม่ควรจะ เลิกคุมชนิดนั้นใส่ถุงยางอนามัยก่อน รอประจำเดือนมาแล้วค่อยคุมกำเนิดแบบใหม่ หรือว่าเริ่มฉีดครั้งใหม่ เน้นนะคะว่าถ้าลืมจะต้องไม่เกิน 2 สัปดาห์ ไปฉีดได้ อันที่3นะคะก็คือยาฝังคุมกำเนิดค่ะ ยาฝังคุมกำเนิดก็มีทั้งชนิด 3 ปี 5 ปีแล้วแต่คุณแม่เลือกนะคะ ถ้า 1 หลอดฝังใต้ท้องแขนก็จะใช้คุมได้ประมาณ 3 ปีนะคะ ถ้า 6 หลอดก็จะคุมได้ 5 ปี ซึ่งยาคุมแบบเดียวกับยาฉีดนะคะ ยาฝังเพียงแต่ว่ายืดระยะเวลาของการคุมกำเนิดเนี่ยออกไปให้นานขึ้นนั่นเอง ฮอร์โมนก็จะคล้ายๆกันนะคะ แล้วก็อันที่4นะคะคือการใส่ห่วงอนามัย ใส่ห่วงอนามัยก็อยู่ได้ประมาณ 5 ปีนะคะ ห่วงอนามัยก็ถือว่าการข้างเคียงเขาคืออาจจะมีเลือดออกกระปิดกระปอยนะคะ อาจจะมีหน่วงท้องหรือมีตกขาว เพราะห่วงก็เหมือนสิ่งแปลกปลอมที่เข้าไปในร่างกายเรานะคะ ช่วงแรกก็อาจจะมีการปรับตัวนะ มีเลือดออก มีตกขาว อาจจะมีหน่วงท้องได้นะคะ แต่ห่วงก็ข้อดีก็คือไม่มีฮอร์โมนเข้าร่างกายนะคะ คุณแม่ก็สามารถเลือกห่วงคุมกำเนิดได้เช่นกัน สำหรับการเว้นระยะการคุมกำเนิดไปแบบนานๆหลายๆปีอะไรเงี้ยค่ะ การคุมกำเนิดนะคะ เมื่อไหร่บางคนถามเข้ามาว่าจะเริ่มคุมจะเริ่มฉีดเมื่อไหร่ จะเริ่มกินยาเมื่อไหร่จะเริ่มใส่ห่วงเมื่อไหร่นะคะ เมื่อคุณแม่มาตรวจหลังคลอด ประมาณ 1 เดือนถึงเดือนครึ่งนะคุณแม่ก็สามารถคุมกำเนิดได้เลย ถ้ายังไม่ทำหมันนะไม่ต้องรอให้ประจำเดือนมานะคะ กว่าคุณแม่จะรอประจำเดือนมาเป็นไง คุณแม่มีโอกาสที่จะท้องเสียก่อน เพราะฉะนั้นเดือนครึ่งมาตรวจหลังคลอด ตรวจมะเร็งปากมดลูก ตรวจดูแผลฝีเย็บแผลผ่าตัดนะคะ ยังไม่ทำหมันก็คุมกำเนิดไปให้เรียบร้อย แล้วคุณแม่ก็จะปลอดภัยจากการตั้งครรภ์ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ไม่มีการคุมกำเนิดแบบไหนที่ 100% ไม่มีการตั้งครรภ์ ยกเว้นว่าคุณไม่มีเพศสัมพันธ์ นะคะ โอกาสเกิดขึ้นได้ แต่ก็ช่วยได้การคุมกำเนิดได้ดีทีเดียว โอกาสก็เกิดน้อยมากๆนั่นเอง นี่คือความรู้ดีๆนะคะ ที่นำมาฝากสำหรับคุณแม่หลังคลอดในเรื่องของการคุมกำเนิด ใครที่ยังไม่ทำหมันจะเลือกคุมกำเนิดแบบไหนแบบรับประทานแบบฉีดใส่ห่วงฝังเข็มก็ลองเลือกดูนะคะ หรือว่าแบบถุงยางอนามัยก็ได้เช่นกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามได้เลยนะคะ ความรู้ดีๆนำมาฝากให้สำหรับคุณแม่ แล้วพบกันใหม่อีกทีคลิปหน้า สวัสดีค่ะ